มาต่อกันนะครับที่เฉลยโจทย์ Calculus มาอยู่กันที่ part ที่2ครับ part ที่ 2 จะเป็นข้อ 6 นะครับจนถึงข้อที่ 10 เนาะ แต่ก่อนที่จะไปลุยกันในข้อที่ 6 นะครับขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับย้อนกลับไปที่ข้อที่ 4 นะครับที่ผมบอกว่าคำตอบคือ6ส่วน5แต่ผมดันไปการลบ6ส่วน5นะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับเป็น choice ที่ 5 เนาะตอนนั้นสงสัยอาจจะเบลอไปหน่อยนะครับเบลอไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ ข้อที่ 6 นะครับข้อที่ 6 อย่างแรกนะครับเป็นโจทย์ของลิมิตเราต้องทำการแทนค่าไปก่อนนะครับแต่ดูจากสถานการณ์คร่าวๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็น0ส่วน0แน่นอนนะครับใส่ if ไปเลยนะครับ indeterminate form เนาะ อ่ะ ตรงนี้ ได้อยู่แล้วนะครับ นะแค่แทนค่านะครับ อ่ะ วิธีการที่เราผ่านมาเนาะทั้งหมดก็คือเราได้ทำการแยกตัวประกอบนะครับอีกวิธีคือซึ่งเรายังไม่ได้ใช้เนาะก็คือวิธีการ con นะครับ conjugate นะครับ conjugate หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือว่า สังยุคนั่นเองนะครับวิธีการ conjugate เนาะ conjugate จะใช้ในกรณีไหนใช้ในกรณีที่มัน ติด root นะครับติด root เนาะติด square root นั่นเองนะครับอ่ะ วิธีการคืออย่างนี้ครับ ก็จะเป็นลิมิตนะครับของ x เข้าใกล้ศูนย์เนาะ จะเป็น square root ของ x บวก25นะครับลบ5แล้วก็ x เนาะ จะต้องนะครับ conjugate ด้วย หน้า root นะครับเป็นบวกแต่ว่าติดลบ5เนาะ conjugate ของมันก็คือ root เนี่ยเหมือนเดิมครับ x บวก25แต่ตัวตรงกลางเนี่ยครับตัวที่ root บวกลบด้วยเนี่ย ถ้าตัวตรงกลางตรงเนี้ยเครื่องหมายเป็น บวก ตัว conjugate มันจะเป็นลบครับแต่ข้อนี้เครื่องหมายเป็นลบตัว conjugate มันต้องมีเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ ตอนเราคูณ เราก็คูณทั้งบนทั้งล่างนะครับการ conjugate เหมือนเราคูณด้วย1นะครับ คูณด้วย1ยังไงทุกคนมาดูนะ ถ้าผมทำการตัดเล่นนะครับตัดตรงนี้เล่นนะครับมันก็มีค่าเป็น1เพราะว่ามันเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย อย่างที่บอกครับถ้าสมมติว่าผมให้ตัวนี้เป็นตัวหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวหลังตัวนี้เป็นตัวหน้าครับตัวนี้เป็นตัวหลังเราจะท่องว่าหน้าลบหลังนะครับคูณหน้าบวกหลังซึ่งมันมีค่าเท่ากับอะไรบอกไปแล้วครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเองนะครับ โอเคตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ได้ยากอะไรเลยเป็นลิมิตนะครับ x เข้าใกล้ศูนย์ของหน้ากำลังสองน่าจะได้ x บวก25ใช่ไหม นะครับลบหลังกำลังสองคือลบ25ครับนี่ได้แล้วครับตัวส่วนนะครับมีอะไรคูณกันได้ไหมไม่มีเนาะก็คือ x นะครับแล้วก็ square root ของ x บวก25นะครับบวก5เนาะ ตัวบนนะครับปั้งปั้งนะครับ25ตัดกับลบ25ไปตัวนี้ x นะครับตัดกับ x ตัวนี้ ไปเรียบร้อยนะครับทุกครั้งที่มีการตัดกันอย่าลืมว่าเราต้องทำการแทนค่าลงไปในลิมิตนะครับหารด้วย1ส่วน square root ของ5ไม่ใช่5นะ0บวก25นะครับแล้วก็บวกกับ5เพราะฉะนั้น root 25ก็คือ5นั่นเองนะครับบวกกับ5เป็น1ส่วน10นะครับ โอเค1ส่วน10 choice ไหนเอาอย่าพลาดนะครับเล็งแม่นๆครับ choice ที่1นั่นเองนะครับ โอเคไหม แต่ทีนี้ เราก็ บอกเราว่าเฮ้ยเราอยากเสนอนะครับในหลายมุมมองในหลายมิตินะครับเราจะทำการใช้ลอปิตาลนะครับเราจะทำการใช้ลอปิตาลเล็กๆตรงนี้ละกันครับ ทำการใช้นะครับลอปิตาลของข้อนี้เนาะเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าแทนค่าไปแล้วมันเป็น0ส่วน0นะครับ วิธีการก็คือเราจะทำการ diff ครับ diff square root diff ยังไงนะครับเอาเทคนิคไปใช้นะครับสมมุติว่าคุณไปเจอ root u นะครับ diff root u ก็คือ d by du แบบนี้นะครับ diff เทียบ u เนาะ จะได้1ส่วน2 root u นะครับคูณกับ diff u นะครับตรงนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลย ไม่หวงของครับไม่หวงของ1ส่วน2 root u คูณ diff u ก็คือเราสามารถมองทุกฟังก์ชันเนี่ยเป็น u ได้หมดนะครับอย่างเช่นข้อนี้ผมมองอะไรเป็น u ดี ผมมอง x บวก25นะครับเป็น อะไรครับเป็น u นะครับ โอเคมองตัวนี้เป็น u นะ จากสูตรของเรานะครับจากสูตร ที่ให้ไปนะครับเราจะได้ว่า diff เสร็จมันจะได้เป็น1ส่วน2 root u ก็คือ u อะไรครับ x บวก25ครับ คูณ diff u u คือ x บวก25 diff x ได้1ครับ diff 25ได้0 25ได้0เนาะ ตรงนี้ก็คือมีค่าเป็น1นั่นแหละนะครับก็ไม่ได้สนใจ diff ลบ5ครับจะได้ลบ0ครับ diff x ครับจะได้1เพราะฉะนั้นทุกการ diff นะครับให้เราแทนค่าไปด้วยเราจะได้เป็น1หาร2 square root 0บวก25นะครับ root 25ก็คือ5 5 2เป็น 10 นั่นเองนะครับ1ส่วน10เห็นไหม ก็เร็วกว่านะครับแต่ว่าก็แนะนำให้ทำวิธีปกติให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปใช้สูตรลัดสูตรเทพสูตรมารแล้วก็ว่ากันไปนะครับอ่ะต่อไปครับ ข้อ7นะครับบางคนเนี่ยใจร้อนนะครับก็ไปใช้ลอปิตาลอะไรเลยผิดแน่นอนนะครับลองทดสอบดูครับลองแทนค่าดูก่อนนะครับอ่ะลิมิตนะครับ x เข้าใกล้ พายส่วน2เนาะ เราก็แทนค่าไปครับมันก็จะเป็นพายส่วน2ไซน์2คูณพายส่วน2ครับโอ้โหใจเต้นตุบๆนะครับตรงนี้2ตัด2ไซน์มุมที่ ตกแกน x ครับ พายเนี่ย ก็คือมุมของ แกน x ใช่ไหมซึ่ง บนแกน x เนี่ย ไซน์คือค่า y เนาะบนแกน x ค่า y เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้ ปึ้งไปเลยครับเป็น0ทั้งหมดนะครับตอบ0เลยนะครับง่ายมากข้อนี้ ตอบช้อย3นะครับ โอเคนะข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับเป็นการเช็คนะครับว่าเรารู้มีความรู้เรื่องมุมของตรีโกณหรือเปล่านะครับ ข้อนี้มาอีกแล้วครับพวก ไซน์นะครับเป็นไซน์มุมกล่องนะครับส่วนที่กล่องเนาะอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าถ้าเราไปเจอนะครับมุมไซน์ เท่ากับ0นะครับเป็นไซน์ มุมกล่องนะครับมันต้องหารด้วยกล่องใช่ไหมถึงมีค่าเท่ากับ1อันนี้บอกไปแล้วนะครับ ข้อนี้สมมุติว่าให้กล่องของเรานะครับเท่ากับ 10x ส่วนข้างล่างนะครับมันยังเป็น 2x อยู่ทำยังไงครับว่าให้ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น 10x คือเราก็ต้องทำการคูณ5นะครับ คูณ5ทั้งเศษและส่วนถูกปะนะครับคูณก็ต้องคูณให้ครบเนาะเขาเรียกว่าการจัดรูปนะครับคูณ5ทั้งเศษและส่วนเนาะ เราจะได้เป็น 10x แล้วนะครับแล้วสมบัติของลิมิตนะครับก็คือเราสามารถดึงค่าคงที่นะครับออกนอกลิมิตได้นะครับดึงเลยครับเราจะได้เป็น5ลิมิตเนาะ x เข้าใกล้0ของไซน์ 10x ส่วน 10x นะครับก็คือกล่องส่วนกล่องนั่นแหละเพราะฉะนั้นลิมิตก้อนนี้มีค่าเป็น1คำตอบของเราก็คือ5นั่นเองนะครับก็คือ choice ที่4เนาะ ข้อ9ครับข้อ9ข้อ9เนี่ย โอ้โหง่ายมากเลยครับ ทุกคนดูนะครับทุกคนดู ข้อนี้กล่องของเรานะครับให้กล่องนะครับเป็น tan 2x นะครับ เห็นไหม ดูนะทุกคนดูนี่เอาให้แบบชัดๆเลยนะชัดๆเลยนะครับค่าคงที่นะครับดึงออกนอกลิมิตได้ดึงเลยครับมันจะได้เป็น1ส่วน2เนาะ ไซน์ tan 2x ครับหารด้วย Tan 2x โอ้โหใจเต้นตุบๆเลยครับใจเต้นตุบๆเลย กล่องนะครับส่วนกล่องตรงนี้มีค่าเป็น1นะครับเพราะฉะนั้นตอบไปครับว่าเป็น1ส่วน2นั่นเองนะครับทำด้วยความรวดไวนะครับ โอเค ข้อที่10เนี่ยมีประเด็นนิดหนึ่งนะครับขอทบทวนให้อีกสักหน่อยนะครับถ้าเราไปเจอลิมิตนะครับ x เข้าใกล้0ของ1ลบนะครับ cos กล่องนะครับส่วนด้วย กล่องนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ0เนาะนะครับ โอเค ข้อนี้เห็นอะไรไหม มี cos เนาะนะครับ มีลบ1เนาะ มีตัวส่วนเนาะเฮ้ย คลับคล้ายคลับคลาว่ะ คลับคล้ายคลับคลาเหลือเกินนะครับคลับคล้ายคลับคลาเหลือเกิน ทำยังไงดีนะครับทำยังไงดี โอเค เราย้อนกลับไปที่ สมบัติของลิมิตนะครับว่าลิมิตเนี่ย บวกลบคูณหารยกกำลัง square root ลิมิตสามารถเข้าไปในทุก ก็คือแจกแจงเข้าไปในทุกอย่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยกกำลังไม่ว่าจะเป็น square root ลิมิตสามารถเข้าไปได้หมดนะครับโอเคไหม เนาะ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับก่อนที่เราจะเอาลิมิตเข้าไปเนาะผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกคนเลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย เอา 9x กำลังสองเนี่ยยัดเข้าไปในนี้นะครับก็คือเราจะดึง x กำลังสองร่วมนะครับดึงไปกับตัวเศษนะครับ มันจะเป็นนี้ครับลิมิตนะครับ x เข้าใกล้ศูนย์ของ cos นะครับ 3x ลบ1เนาะหารด้วย 3x แบบนี้นะครับกำลังสองเนาะเพราะว่ากำลังสองสามารถกระจาย เข้าที่ตัวเศษกับตัวส่วนได้ทีนี้ผมดึงกำลังสองออกเนาะให้ตรงนี้เป็น 3x นะครับ เฮ้ยครับคายอย่างตอนนี้เราได้กล่องละ กล่องของเราเท่ากับ 3x นะครับ ซึ่ง มีกล่อง2อันแล้วแต่ว่าเฮ้ยฟอร์มของเราก็คือมี1อยู่ข้างหน้าทำไงครับมี1อยู่ข้างหน้าก็ไม่ยากครับเราทำงานดึงลบออกครับ ดึงตัวร่วมที่เป็นลบออกเนาะ เราจะได้ว่าเป็น ลบนะครับ1ลบ cos 3x นะครับ ส่วนด้วย 3x แบบนี้นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับโอเค ทีนี้ผมบอกว่าเฮ้ยลิมิตเนี่ยมันสามารถกระจายได้หมดโอเคไหมนะครับลิมิตสามารถกระจายได้หมดเนาะ เราจะได้ว่าเป็นลิมิตนะครับ x เข้าใกล้0ซึ่ง ลบ1เนี่ย เป็นค่าคงที่เนาะดึงออกหน้าลิมิตเลยครับ ดึงออกหน้าลิมิตเนาะ ของ 1ลบ cos 3x ครับ แล้วก็หารด้วย 3x แบบนี้ คือทั้งหมดเนี่ยยังกำลังสองอยู่นะ แต่ว่าพจน์ลิมิตก็เนี่ยมีค่าเป็นอะไรครับ มีค่าเป็น 0 นั่นเองนะครับ เราก็ตอบเลยครับว่ามันคือ choice ที่ 1 เนาะไม่มีข้อกังขาใดๆนะครับ ก็สำหรับ part ที่2นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใน part ที่3นะครับ เป็นข้อ 11 ถึงข้อ 15 เนาะ เรื่อยๆนะครับ อย่างละ 5 part โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เกือบลืมไปเลยนะครับ บ๊ายบาย